ขบวนการตำรวจ ที่มีการ ตั้งด่าน นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ขณะนี้นะครับ มีตำรวจเนี่ย ตั้งด่าน แล้วด่านเนี่ย ปล่อยให้มียาเสพติดเนี่ย หลุดลอด นะครับหลุดลอด ไปยังชายแดน ล็อตเถื่อน สามารถหลุดลอด นะครับ เข้ามายังส่วนกลางได้เข้ายังไปยังชายแดนได้ นะครับ นอกจากนี้ยังมีการเรียก รับสินบน นะครับในการตรวจจับปัสสาวะ ตรวจฉี่เรียกง่ายว่าหาแดกกับเยี่ยวเอางี้เลยภาษาชาวบ้านคือหาแดกกับเยี่ยว หาแดกกับสิ่งผิดกฎหมายเช่นพกปืนไม่มีใบอนุญาตพกปืน นะครับมีการเรียกรับสินบนต่างๆเหล่านี้นะครับผมเองได้ นะครับพูดคุยกับทีมงานของ ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขว่า จะขออนุญาตนะครับในการปราบปราม ด่านที่ อ้างว่าเป็นด่านนะครับ ที่มีการตั้งนะ โดย ได้ขออนุมัติ ในการ ที่จะเข้า ดำเนินการกวาดล้าง ด่านพวกนี้นะครับให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยสักที เพราะสิ่งที่เรามองว่า ตำรวจ เมื่อมีผู้กำกับ หัวหน้าสถานีเป็นหัวหน้าโจรในการตั้งด่าน มีรองผู้กำกับปนะครับ สั่งการ นะครับเป็นรองหัวหน้าโจรในการตั้งด่านรีดไถพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ต้องผ่านเส้นทางนี้ซึ่งเป็นเส้นทางหลักนะครับ ในการบังคับตำรวจชั้นผู้น้อยในการรีดไถ ตั้งอาสาขึ้นมาเก็บสวยเก็บเรียกตังค์นะครับ หรือไม่ก็มีการตรวจตลอด 24 ชั่วโมงโดยการประมูลนะครับให้ตำรวจลงขันประมูลวันละ 3,000 บาทในการตั้งด่านต่อรอบนะครับซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ท่านผบ.ตร.รับทราบแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็เห็นด้วยในเรื่องของการบูรณาการร่วมกันในการปราบปรามเจ้าหน้าที่รัฐประพฤติมิชอบก็คือในวงราชการตำรวจนะครับก็ สนับสนุน ให้มีการลงพื้นที่ในการที่จะไปติดตาม จับกุมนะครับผู้กระทำความผิดที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในการรีดไถพี่น้องประชาชนยิ่งใกล้ที่เทศกาลเนี่ยนะครับตำรวจพวกนี้จะมีรายได้วันหนึ่งหลายล้านบาทนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าการตั้งด่านเนี่ยครับโดยการเป็นตั้งด่านตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยโดยการประมูล 3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับหัวละ 3,000 บาทสำหรับตำรวจ นะครับให้มาตั้งด่านอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับว่า ผมเป็นตำรวจระดับพนักงานสอบสวน เมื่อผมออกจากเวรผมยอมเสีย 3,000 ผมมาตั้งด่าน 3 ชั่วโมงร่วมกับ สารวัตรคนอื่นร่วมกับเจ้าหน้าที่ธุรการร่วมกับสวป.ร่วมกับอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เสีย 3,000 บาทให้ผู้กำกับโรงพักนะครับและเดี๋ยวผู้กำกับโรงพักก็จะส่งต่อไปยังหัวขบวนนะแล้วก็ใน3ชั่วโมงนั้นนะ สมมติตั้งไว้5คนก็คือเสีย 15,000 บาทต่อรอบ นะครับ คุณไม่ว่าคุณจะจับอะไรก็แล้วแต่จับรถผิดกฎหมายจับของเถื่อนจับรถอะไรก็แล้วแต่หรือปล่อยยาเสพติดหรือทุกอย่าง นะครับ คุณกำไรเท่าไหร่คุณเอาไปแต่คุณต้องเสียให้กับผู้กำกับ 15,000 นะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับว่ารอบนี้สมมติอาจจะมี5คนก็เสีย 15,000 สมมติรอบนี้มี7คนก็เสีย 21,000 อย่างเงี้ย วันหนึ่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าตลอด24ชั่วโมงเนี่ยเขาคิดเป็นรอบนะครับ ผู้กำกับ รับเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ต้องไปส่ง จังหวัดเท่าไหร่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือความ ชั่วช้าสามาน ในการที่ นำเงินที่ได้จากการรีดไถพี่น้องประชาชนบนท้องถนน นะครับแล้วก็ปล่อยให้ยาเสพติดเนี่ยขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยรู้เลยว่าด่านเนี่ยจะต้องปล่อยก็เอาใบร้อยแบงค์ร้อยแบงค์200 300 500ปล่อยให้ลงไปนะครับ ทั้งไปภาคเหนือทั้งไปภาคใต้ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าถ้าหากเรายังปล่อยด่านแบบนี้ปรากฏขึ้นอยู่บนท้องถนนสร้างความเดือดร้อนสร้างความ ชิบหายวายวอดในวงการค้ายาเสพติดให้ยาเสพติดเนี่ยจำนวนมหาศาลเป็นตันๆเนี่ยหลุดรอดไปยังประเทศมาเลเซียหลุดรอดไปยังนะครับภาคกลางได้ เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อความมั่นคงของประเทศดังนั้นเรื่องนี้จึงยอมไม่ได้นะครับจึงเป็นเรื่องที่ เราจะต้องนะครับ ทำบางคนนะอย่างนายสิริพงษ์นะบอกว่า ไม่เคยทำได้สำเร็จ ก็คุณไม่เคยทำ แต่ชมรมจะทำให้ดู คุณไม่รู้หรอกว่าชมรมกรรมเนี่ย ทำงานเนี่ยนะครับ ด้วยความเสียสละเนี่ย มากี่งานแล้วนะครับ นะ คุณไม่รู้หรอกว่าในวงการตำรวจเนี่ย เราจับมาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาเขามาประจาน ไม่จำเป็นจะต้องเอาเขามาออกสื่อนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการแต่งตั้งโยกย้ายรองผู้กำกับการจังหวัดนะการแต่งตั้งโยกย้ายผู้กำกับที่ผ่านมา บุคคลที่ถูกเราร้องเรียนเนี่ย นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจสุวัสดิ์ จ้อยเงาสุขเนี่ย รับฟัง ข้อมูลของเรา มีการตั้งกรรมการสอบตำรวจให้ออกจากราชการ ไม่น้อยกว่า10รายแล้วก็ตำรวจที่ถูกร้องเรียนเนี่ยนะครับถูกย้ายเข้าเป็น อำนวยการถูกย้ายเข้ากุทั้งนั้นครับบางคนถูกย้ายไปชายแดนก็มีดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมเรียนให้ทราบว่า บางครั้งคุณไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรบ้าง นะเราทำงานหนักเพื่อประชาชนเนี่ยครับโดยที่ไม่ใช่เรื่องของเราเพราะนะเราถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่าง เราทำเนี่ย เราอยากเห็นความเสมอภาคเท่าเทียมทางด้านกฎหมายดังนั้นเนี่ยนะครับการที่จะปราบปราม คนมีสีนะการที่จะปราบปราม มาเฟียต่างๆเหล่านี้ มันคือการเสี่ยงชีวิตทั้งนั้นแหละครับมันไม่มีใครกล้าเสียสละเหมือนพวกเราเหมือนพวกทีมงานของเราที่พวกเรากล้าได้กล้าเสียแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยเรื่องเสือกของเรื่องของคนอื่นด้วยซ้ำไป นะครับ นะผมถึงบอกว่า คุณอย่ามาเม้น เอามันแล้วก็ นะไม่ให้กำลังใจไม่ว่าเสือกด่าเราอีก คนพวกนี้อย่ามาเป็นแฟนเพจชมรมนิติกรรมเลย นะมันจันไรเกินมนุษย์นะครับผมบอกให้เลยว่าคุณไม่รู้หรอกว่าพวกผมทำอะไรบ้าง ดีอีกไม่นานหรอกคุณจะเห็นเลยว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เราทำ เราใช้เวลาตั้งหลายเดือนกว่าจะเก็บข้อมูลหลักฐานเราใช้ทีมหมอนิติเวชของเราเราใช้ทีมทนายความของเราเราใช้ทีมนะชุดเฉพาะกิจในการตั้งบูรณาการเนี่ยในการทำคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ยซึ่ง เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะรู้ว่าเป็นคดีอะไรนะครับหรือในการปราบปรามมาเฟียที่มีการตั้งด่าน นะครับมันไม่ใช่มีทุกด่านผมเรียนอย่างนี้เลยว่ามันเป็นด่านเฉพาะ นะเขาเรียกด่านความมั่นคง นะเป็นด่านไม่กี่ด่านเองที่ทำชั่วๆแบบนี้นะซึ่ง ตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องขอ อนุญาตผู้ใหญ่ว่าเห็นด้วยกับเราไหมเพราะอย่าลืมว่าการที่จะไปปราบ ด่านความมั่นคงเนี่ย มันจะต้องมีทั้งทหารฝ่ายปกครองมีทั้งตำรวจในการบูรณาการร่วมกันในการทุจริต ดังนั้นพวกอย่างเงี้ยมันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเราเองด้วยเราไปเสี่ยงวัดดวงกับเขาเราก็ต้องมีชุดที่ นะครับ เป็นพวกของเราที่ใหญ่กว่าเขา นะแล้วก็ต้องกล้าได้กล้าเสียเมื่อยิงก็ต้องยิงกันเมื่อวัดก็ต้องวัดกันชีวิตแลกชีวิตก็ต้องทำกันนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ให้ถูกรีดไถสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องบอกผู้ใหญ่ให้รับทราบนะครับในการที่จะไปจับกุมเขา นะครับเพราะไม่ใช่ว่าจะไปจับเขาง่ายๆเราไปจับเขาเราก็ได้แค่ปลาซิวเอาทำไมเราจับตั้งทีเราจะต้องเอาตัวใหญ่ๆนะครับเอาปลาตัวใหญ่ๆไม่ใช่เอาปลาตัวเล็กไม่ใช่เอาปลาซิวไอ้ทำอย่างนั้นน่ะทำเหมือนเกรียงไกรไทยอ่อนผมก็ทำได้ไปไลฟ์สด ที่หน้าด่านเลยนะมันก็ได้แค่นั้นแหละมันไม่มีประโยชน์อะไรและถูกเขาฟ้องร้องนะครับติดคุกติดตารางเสียมวยเปล่าๆพวกเราทำทั้งทีเนี่ยนะครับเราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาทำยังไงก็ได้จับแล้วอย่าให้เขาดิ้นหลุดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำกันทุกวันเนี่ยนะครับด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความเหนื่อยยากแสนสาหัสถูกฟ้องร้องไม่รู้กี่คดีนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราทั้งนั้นแหละนะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราช่วยคน10 ครั้ง นะ เราไม่ช่วยเขาครั้งเดียวเขาจำได้คือครั้งที่เราไม่ช่วยเขาแต่9ครั้งที่เราช่วยเขามาเนี่ยเขาลืมหมด นะคนพวกนี้ดังนั้นสิ่งที่เราทำนี่คือการเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อ นะครับเพื่อแผ่นดินนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมอยากบอกพี่น้องประชาชนว่า หลายๆเรื่อง นะ เราทำ บางครั้งไม่จำเป็นต้องโฆษณา นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า ในเรื่องของ ฆาตกรรมอำพรางลูกบิด หนองแคสระบุรี ที่อยู่ในกรรมาธิการ ของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวช ก็ได้มีการเรียก นะครับตำรวจมาชี้แจง ตำรวจก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับว่าคดีนี้ ผู้ต้องหามี4คนนะ มีการช่วยเหลือให้พ้นผิด3คน โดยมี การจ่ายเงินใต้โต๊ะ ให้กับผู้เสียหายโดยผ่านทนายความ นะไอ้ที่เป็นนกหัวขวานเนี่ยนะครับจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ก็สารภาพสิ้นไส้หมดแล้วนะครับ ขอให้รออีกหน่อยนะข้างหน้าจะเป็นเรื่องของอัยการจะเป็นเรื่องของ นะคณะ นะครับทำงานของ ภาคหนึ่งที่มีความเห็นไม่แย้งเนี่ยนะครับ ยิ่งกว่าเลวร้ายกว่าคดีบอสอยู่วิทยา สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำเนี่ยเราไม่ต้องการให้ทนายโซเชียลบางคนเนี่ยหาแดกกับประชาชน เก็บค่าที่ปรึกษาทีละ 5,000 นะไปยืนถือป้ายทีละหมื่นไปออกทีวีเก็บ10,000รับทำคดี 500,000 หรือฟื้นคดี2 ล้านหรือล้านหนึ่งไอ้คนแบบนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าเพื่อประชาชนเพื่อ เห็นแก่เงินเอาชีวิตคนตายนะที่ถูกรุมโทรมมาหากินหาแดกนะโดยเพราะอ้างว่าตัวเองเป็นทนายโซเชียลมีเดียนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ใส่ชุดสูทนะ ออกทีวีเท่ๆนะครับผมบอกให้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ เอาชีวิตของคนที่เป็นคนตายผู้หญิงเนี่ยถูกรุมโทรมเนี่ยมาหาแดกนะร่วมกับตำรวจชั่วๆบางคนร่วมกับอัยการชั่วๆบางคนสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ควรที่จะมีที่ยืนในสังคม นะครับสิ่งที่เราทำวันนี้เราถึงกล้าชนไงเพราะเรามีข้อมูลเรามีหลักฐานนะครับว่ามันมีการทำชั่วกันทนายโซเชียลบางคนนะผมบอกให้เลยว่าบางคนไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนรับคดียาต่างๆนะครับก็เป็นแบบนี้นะแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นทนายชื่อดังผมบอกให้เลยว่า เราไม่เคยทำนะครับแบบนี้ คนยากจน คือคนที่น่าสงสารที่สุดในประเทศไทย